ทั้งหมดไปแค่
ตอนนี้อาจารย์ต้อชาจะมาฉายหนังนะครับ
มันเบิด
ฉายหนังฟิล์มนะครับนี่
อ๋อชีวิตของ
ต๊อกโกชานะครับ
จะต้องมาตกอับเพราะ
เปลี่ยนฟิล์มครับ
สองรอบ ฮะ
ดูพวกเนี่ยลีลาครับบริษัทหนังมานี่สามสิบปีแล้ววะ
ว่าดวงรุ่งพุ่งแรง
คนใส่หนังเป็นจะได้กับเป็นเลย อย่างนี้เนี่ยคนเคยเลี่ยให้จะได้กับเลี่ยเป็น
อย่างฉันเป็นเจ้าของ
ลีลาการสาวฟิล์มอาจารย์ต๊อกโกชาหน้า
มันถึงจะเหมาะสม อืมได้ย่อมได้ฉันจะทำให้เป็นเศรษฐีพันล้านในพริบตาเดียวฉันจะฆ่าเด็กทิ้งเสียทุกอย่างก็จบเลยไม่จะฆ่าเด็กมัน
คนเคยเห็นจะได้ก็คือเฮ้ย
แกคิดแผนได้ตั้งแต่ที่แรกฉันก็บอกทุกคนได้ว่าแม่มันเอา แล้วก็คงจะจบ
ไปแล้ว
ตอนนี้
ลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย อ่าลีลากันสายฟิล์มครับ นี่ตัวนี้เก็บการเก็บฟิล์มครับของอาจารย์ต๊อกโกชา ไหลขึ้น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 
พอได้ป่ะ พอไม่ได้พี่รอด้วยครับ
อย่าเข้ามานะ
แนวใจสอดแจงวะ
แกอย่าเข้ามานะ อย่านะ ใช่ลูกฉันไม่แต่ก้าวเดียวนะแกจะฆ่าลูกฉันไม่ได้
รับปรมาจารย์ครับไผ่โบจักตอกโกซานี่เป็นไปบ่ได้ครับหมดปวดเบิ้งดีล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะกันเก็บฟิล์ม โพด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  ยาเขาบอกว่ายา แน่ โอ้ย
หน้า
แก้วไหล
ทำได้นะไม่ใช่